ป้ายยา
Must have summer
หน้าร้อนนี้ของมันต้องมีจริงๆค่ะ
ผิวมึงจะแห้งมากเพราะแดดก็จะเลียผิวแบบ
confirm ว่าหอมจริงๆที่สุด
มึงเฮีย
เนื้อแบบดีที่สุดในโลก มีคนมาเทน้ำใส่ผิวกู
ใส่หน้ามึงคุมกลิ่นได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นกูตีกอล์ฟ
เวอร์
กูสาบาน
เป็นตัวแรกที่ทำให้กูต่องไม่เหม็นเชื่อปะ
เขาเป็นน้ำหอมที่คนไทยทำถูกสัตว์
จริงปะเนี่ย แนะนำสำหรับคนที่ออกแดดจัดมากเหมือนกูอันนี้ก็คือหน้าเราพุ่งไปจักรวาลแล้วนะคะเห็นไหม
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่า
อ่ะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ พวกเธอ notice หรือเปล่าว่าฉันใส่ชุด summer ของสมัยก่อน
สดใส
เอ้ยเป็นสไลด์พวกเรานี่หว่า
This is us
ตอนที่ไปเกาะล้าน
ใช
ใช่ค่ะ
่
เดี๋ยวทุกคนจะซื้ออีกไม่ได้ไม่ได้
EP นี้นะคะจะเป็นเรื่องของ must have item this summer ที่หน้าร้อนนี้ของมันต้องมีจริงๆค่ะ พวกเราคัดมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าเยอะมาก
ทำใจนิ่งๆ ทำใจแน่นๆ เพราะคือหลังจากนี้จะเป็นการป้ายยา
ยิบ
เริ่มตัวที่หนึ่งนะคะ พอพูดถึงความ summer แน่นอนนะคะ เราก็ต้องอัญเชิญคุณคนนี้กลับมา
อ่ะกูอัญเชิญ
ถูก อันเชิญเปิด
ครั้งนี้กูให้โจโน
เบิกตัว
อัญเชิญเบิกตัว
เบิกตัวน้อง Journal นะคะ
แต่เป็นกลิ่น Promise คือ
Promise
ที่มึงชอบ
กลิ่นเด็ก
Journal เนี่ยเขามีหลายกลิ่นมากๆ แล้วเราพูดถึง Journal บ่อยมาก เพราะจริงๆ พวกเราอ่ะเป็นคนที่ love Journal มาก
หอมจริงๆ
พอพูดถึง summer อ่ะ ก็เลยอยากชูน้องที่เป็นน้อง Promise
รู้สึกว่า Promise เนี่ยใน summer เนี่ยกลิ่นมันสดใส
ใช่
สดใส
กลิ่นมันสดชื่น ข้อดีของเขาคืออะไรคะพี่ยิปอ่ะ
ข้อดีของเขานะคะ นอกจากหอมเป็นที่สุดแล้วนะคะ ก็คือบางเบาซึมเร็ว
ซึมง่าย
ไม่เหนอะตัวผิวสวย
ต้อง
glow
มึงมันสำคัญจริงๆ เพราะว่าเวลาไปทะเลแล้วถ้ามึงไม่ได้ทาน้ำมัน อยากจะบอกว่ามึงจะดำแบบกระด้าง ผิวมึงจะแห้งมาก เพราะแดดก็จะเลียผิวแบบ เลียจนแบบมึงไม่มีน้ำเหลือในร่างกายและผิวมึงแล้ว
กูบอกหลายทีแล้วคนที่พยายามไปอาบแดดตามกูแล้วไม่ทาน้ำมันน้องคะน้องต้องจินตนาการน้องจะเหมือนไข่ดาวที่ทอดในกระทะที่ไม่มีน้ำมันมัน
ใช่
แล้วมันก็จะแห้ง
ก็จะเป็นไข่ดาวแห้ง
กูบอกได้เลยนะว่า ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายรูปไปทะเล แบบไม่มีน้ำมัน
ค่ะ
ผิวคุณจะดูไม่สวยเลย จริงๆ กูสาบาน
อีไปชอบฝืนทาแล้วชอบทาก่อนถ่ายรูป
เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันไม่ได้ไง มีไม่กี่ยี่ห้อที่กูใช้ได้จริงๆอ่ะอย่าง Journal เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่กูใช้ได้
อ่ะ
เขามีสารสกัดจากหลายอย่างมากที่มันช่วยบำรุงผิวด้วย
ที่เลือก Promise จริงๆอ่ะเพราะว่ามึงเวลาไปหน้าร้อนอ่ะอะไรก็ตามที่ผสมกับเหงื่อบางทีกลิ่นบางกลิ่นอ่ะมันไม่อุ้มชูกันมึงเข้าใจปะมันไม่เอื้ออำนวยกัน
มันเปลี่ยน
กูเข้าใจหน้าร้อนมึงจะมากลิ่นแบบ cinnamon cherry มันก็ไม่ใช่ไงมัน
ใช
มันห่นักมันหนัก
ก็ต้องแบบสดใสให้มันดูเบา
เอาแต่จริงนะจริง
แต่จริงๆแล้วกลิ่นของ Journal เนี่ยเป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากด้วยกูชอบมาก
ๆอืม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีของ Journal นะคะ
อ่ะ อันต่อไปเป็น
รัก
อันต่อไปเป็นอันที่กูชอบมาก
อันที่พวกเราชอบ
มึงกูชอบมากเขาส่งให้มึงด้วยใช่ปะ
กูส่งมาให้กูด้วย
เขาส่งมาให้กูด้วย
แต่กูอะบอกเขาไปว่าอุ้ยส่งมาให้เหรอคะดีใจจังเพราะกูซื้อของเขาหลายอันแล้ว
มึงราคาค่อนข้างสูง
แต่อันนี้ confirm ว่าหอมจริงๆได้
มึงกูขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
ได้ดิ
ตอนที่เขาส่งมากูไม่รู้มันคือไว้ทาอะไรกูได้ยินว่า Bum Bum Cream กูนึกว่าทาตูด
กูเอาไว้ทาขา
อ๋อ กูทาหมดเลยกูทาทั้งตัวเพราะมันหอ
คือจริงๆ
มึงมัน
มมาก
เขาส่งมาให้กูหลายสีมากแต่อันเนี้ยเป็นกลิ่นที่
หอมแบบบ้าไปแล้วอะ
summer tropical
summer ที่สุด
ที่สุด
ที่สุดแล้วทุกคนอยากจะบอกอันนี้คือไม่ได้สปอนเฮียอะไรเลยแต่เนื้อมึง
ดีที่สุด ดีเหี้ย
ดีที่สุด
เนื้อแบบดีที่สุดในโลก
ทั้ง butter แต่ไม่ butter แบบเหนียวเกินถูกปะ
เนี่ยแล้วพอทาเสร็จปุ๊บนะซึมเลย
ลื่นไหนเนี่ย
มันเหมือนเนื้อไฮบริดระหว่างวิปครีมผสม butter เป็น whip
ใช่
ใช่ถ้า butter อ่ะมันจะหนักเกินแต่วิปครีมก็จะเบาเกินอันนี้นะคะเขามีหลายสีมากนะคะสีชมพูมันจะออกหวานกว่านี้นิดนึงเวลาเราไปตีกอล์ฟแล้วเราอยากให้ตัวเราหอมยาวอ่ะคือเราจะทาอันนี้เพราะกลิ่นมันติดทนนานมากแล้วเขาจะมี
butter ใช่ เออ
body mist มาด้วยฉีดทับลงไปมึงกลิ่นหอมยาวมาก
มึงรู้ปะ ว่ากลิ่นมันเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เหมือนที่หมักผมที่ไอ้ปายซื้อให้พวกเราอะ
มันเป็นแนวแนวโคโค่
โคโค่ แนวแนวแนว
ถ้า
อีฟ
มึงสระผมด้วยโคโค่นานทาด้วยบัมบัมครีมจบแล้วมึงเกิดมาจากลูกมะพร้าว
แนว แต่ ประเด็นคือกูไม่รู้นะว่าเขามีส่วนผสมอะไรที่ดีบ้างกูซื้อเพราะว่ากลิ่นและเนื้อเขาเท่านั้น
มึงคะกูรู้ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมที่อยู่ดีๆกูถึงหยิบมาใช้ในนี้มันเหมือนกับมีสารสกัดอะไรบางอย่างที่น่าจะเป็นของบราซิลถ้าจำไม่ผิดนะที่เป็นเกี่ยวกับคาเฟอีนมันช่วยในเรื่องของผิวแบบเซลลูไลท์ไว้มึง
จริงเหรอ อ่ะใช่ใช่ใช่ อ๋
เฮ้ย
กูเลยเอามาทาขากับก้น
อ โซเดอจานิโร
อ่ะโอเคกูไม่รู้ด้วยซ้ำ
ยกความดีความมาก
อ่ะถูกหรือเปล่าก็
ว่ามันเรียกว่าอะไรกูเรียก
ให้น้อง กู
ไม่รู้
ว่าบัมบัมครีม
ไม่รู้ กูก็เรียกว่าบัมบัมครีม
อ่ะไปหาซื้อเอาไปหาซื้อเอา
ใน Sephora นะนี้บอกนิดนึงอ่ะตัวต่อมาหลังจากผ่านงานตัวไปแล้วเรารู้สึกว่าหน้าแม่งเป็นสิ่ง
อ่ะโอเค
ตัวนี้กูขอพูด
สำคัญมาก อ่ะมึงพูดกันพูดอันนี้กูก็
กูชอบตัวนี้มาก
เพราะว่าหลังจากที่พูดไปหลายคลิปแล้ว
ชอบมาก คราวที่แล้วเนาะ
กูเพิ่งใช้แบบจริงๆจังๆใช้มันตัวเดียวกูรู้สึกว่ารูขุมขนกูเล็กลงนิดนึงแล้วก็สิวผดกูหายขึ้น
กูชอบเอฟเฟกต์ความ calming ของมันกูรู้สึกว่าใช้แล้วสบายหน้าแล้วก็เย็น
อ่ะถูก แล้วกูรู้สึกว่าอย่างเวลากูออกแดดมาแล้วพอเวลากูเจออันเนี้ยหน้ากูจากที่มันขาวอ่ะมันคลาม
ใช่ใช่ใช่กูชอบเอฟเฟกต์นานเอาไปทะเลดี
เลย
อันนี้แล้ว
มาก
เขาจะมีส่วนผสมของพวกคลอโรฟิล
ก็เป็นเนื้อเจลแบบนี้เห็นปะคลอโรฟิลเป็นสีเขียวเห็นปะนิด
ๆใช
สิ่งที่กูชอบ
่
ๆซึม
อีกอย่างหนึ่งคือ Green Tea Extract ซึ่ง Green Tea เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของสิวอยู่แล้วเขาจะไม่มีกลิ่นเลยคลามมากๆใครตากแดดออกแดดช่วง
ไม่มีกลิ่น กูชอบมาก
summer แบบนี้แล้วรู้สึกว่าไม่อยากให้หน้าแดงไม่อยากให้สิวขึ้นอยากให้ผิวหน้ากระชับก็คือโปะเข้าไปเลยนะคะหลังออกแดดอันนี้คือเลิศ
อืมโปะเลย ค่ะ เวลาเข้าหน้าร้อน
กูไปทะเลแล้วสิวขึ้นไหม
ขึ้นอย่างน้อยถ้าไม่อุดตันก็เป็นผดหน้าร้อนนะกูจะชอบเปลี่ยนพวก
ขึ้นเหมือนกัน
skincare ของกูให้เป็น texture ที่เป็นใส
เบาลงใช่ไหม
หน้าหนาวเราจะโปะเป็นครีมเป็นอะไรขาวๆข้นๆแต่พอหน้าร้อนปุ๊บเนี่ยอะไรที่เป็นเหมือนแบบ
ใช่หนัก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 
texture แบบเจ ลใสหรืออะไรที่เป็นแบบ
เซรั่ม
กูเปลี่ยนหมดเลย
อ่านชื่อเขาให้หน่อย Kindness Peace for Detoxifying Serum พูดมาตั้งนานไม่พูดหรอกชื่อเขา
กูไม่เค ยจำชื่อเขากูจำแต่ว่า
กูเรียกว่าเซรั่มเขียว
เซรั่มเขียวใช่
เซรั่มเขียวเพราะมันเป็นคลอโรฟิลล์แต่เขาเขียนว่าคลอโรฟิลที่ไม่ทำให้หน้าเขียวเซรั่มเขียวอ่ะไปซื้อ
เออเซรั่มเขียว กูรู้แต่ว่าอีเซรั่มเขียวที่ทำให้รูขุมขนกระชับแล้วตอนแรกที่กูได้ยินคำว่ารูขุมขนกระชับกลัวมันจะแรงไปแต่ตอนหลังเฮ้ยมันก็ชุ่มชื้นอย่างครั้งที่แล้วไปทะเลมากูก็ทาแค่นี้เสร็จแล้วก็ต่อด้วยแบบ Kindness กันแดดอะให้มันไหลๆหน่อย
แล้วมันก็จะไม่หนักไม่เหนอะนะคะแล้วก็สิวก็จะไม่ขึ้นด้วยอัน
ใช่
อันนี้ด
นี้ชอบเหีมือนกันอันนี้ดี
อันนี้สูตรกูก็คืออันเนี้ยเป็นเซรั่มใช่ปะก็คือลงไปแล้วเบาๆคามผิวลด
เลือกมาแล้ว
อืม
รูต่อด้วยอันนี้กูขอแนะนำมึงอาจจะยังไม่เคยเห็น Eucerin Aquaporin ถามว่ากูซื้อเพราะอะไรกูซื้อเพราะ
มันมาจากน้ำ
ชื่อ
Aquaporin ก็คือ
พอลิน
กูรู้สึกเหมือนแบบแสดงว่าต้องมีคนมาเทน้ำใส่ผิวกูกูก็เลย
ใส่หน้ามึง
Ultra
ขอลองได้ป่ะ
ซื้อ
Sensitive
Eucerin มันก็เป็นแบรนด์ที่แบบเหมือน
ไม่แพ
ไม่แพ้อ้ยู่แล้วนะคะเป็นเวชสำอาง
อ๋อนี่ไงมึงก็เลือกอะไรที่มันเป็นครีมดูเจลเจล
ใช่
เย็นๆ
มึงเป็นคนชอบไฮบริดแบบจะเหนียวก็ไม่เหนียวจะใสก็ไม่ใส
ไม่มึงเจลบางอันที่ใส่เลยกูรู้สึกว่าความชุ่มบางอันเอาไม่อยู่แต่อันเนี้ยกูรู้สึกว่าอันเนี้ย
อ่ะเข้าใจ
มีชุ่มว่ะ
ชุ่มจริงและไม่เหนียวและไม่ใช่ครีม
อ่า
กูพูดนะให้ความรู้สึกเหมือนโรสของ
อ่า
Fresh ปะ
ใช่เย็น
คล้ายแต่ไม่มีน้ำหอม
น้ำจริง
Eucerin สำหรับกูอ่ะจะให้ความรู้สึกแบบมันนิดนึงปะมันหนึบอ่ะหรือตัวมึงหนึบ
นี่ เหมือนกัน มันหนึบกูเป็นหนึบ
กูชอบความหนึบไง
ทาเช้าเย็นเหรอ
ความหนึบ กูทาเช้าเย็นแต่ถ้าเย็นนะกูโปะเยอะ
แต่กู
เออ
ตอนเย็นกู
หรอ
ต้องเย็น
ใช้อันนี้เลย
ตื่นมาหน้าดีเลยเหรอ
ก็รู้สึกว่ายังหนึบอยู่คือจริงๆแล้ว Fresh อะยังไงก็คือรักเสมอมาเนาะ Fresh Rose แต่ว่าพวกเราอะพูดบ่อยแบบบ่อยถลอกแล้วอะก็เลยพยายามลองอะไรใหม่ๆมาแนะนำบ้าง
อันนี้รักเสมอ อันอื่น มาใส่บ้าง
งั้นกูขอพูดอีก
เอาหรอ
ไปเลยได้อ่ะอันมา
อันหนึ่งได้ปะที่กูชอบมากเลยตอนเนี้ย
อ่ะ
อะไร
แล้วหน้าก็ดีขึ้นเพราะว่ากูใช้ครีมตัวเนี้ยต่อจากพีเซรั่ม
คือ
ก็คือ Q Skin Barrier เดี๋ยวเอาให้ดูตัวไหนวะ
ไม่รู้
กูเกลียดที่มันดีจริงๆแล้วมันจะหมดแล้วแล้วกูบีบจน
ไม่ใช่ยาสีฟันแน่นะก็คือใช้
Ultra Facial and
Ultra Face Advanced Repair
Advanced Repair Barrier Cream
Barrier Cream ชื่อยาวมาก
เนี่ย ถ้าเกิดได้ยินคำว่า barrier กูจะลองซื้อ
Barrier
เอามาลองดิ
เลย
เพราะว่าผิวที่เป็น
อะ
barrier เนี่ยมันคือสำคัญกับแดดมากนะคะเวลาโดนแดดคือ skin barrier มันจะเสีย
นี่คือเนื้อมัน นี่คือเนื้ออย่าใช้เยอะนะเพราะว่าเดี๋ยว
อุ้ย
แพงเหรอ
จะหมดแล้วใช่
อ๋อยมันดูเป็นบามๆ
มันเป็น
ใช่
แต่เป็นบามๆ
บาล์ม
เหมือนมึงเอายาทาหน้าดีมาก
ที่แบบ แล้วมันเหมือนเคลือบ
ไม่มีกลิ่น
เหมือนเคลือบมึงไว้เลยอะ
อ๋อคลอโรฟิลไม่เหมือน Eucerin
ไม่เหมือน Eucerin อันนั้นจะเป็นรู้สึกน้ำๆอันนี้จะเป็นแบบ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน อันนี้จะเป็นบามๆมันจะนุ่มๆ
เหมือนเพื่อรักษาผิวหน้ามึงอะรู้สึกว่างั้นปะ
สไตล์ขี้ผึ้งนิดๆ
get อีกอันหนึ่งที่เหมาะกับ summer สัสๆเป็นที่ทาจักแร้
คือ ที่ทาจักแร้คิว
ไม่มีกลิ่นเลยแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะคุมกลิ่นได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นกูตีกอล์ฟ
เวอร์
กูสาบานกูตีกอล์ฟ18หลุมปกติมันจะมีกลิ่นอันเนี้ยไม่มีกลิ่นเลยมึง ไป search หาเองกูไม่บอกเพราะว่ามันหายากนิดนึงแต่ว่า
จริงเหรอ
โอ้ยของเยอะ
มันดีสัส
แต่
ไปหมด
ค่ะ
ถ้าเกิดมึงไม่อยากแพงตัวนี้กูซื้อที่ไหนไม่รู้แบบมึงเป็นตัวแรกที่ทำให้กูเต่าไม่เหม็น
แล้ว
เชื่อปะเป็นสารส้มอันนี้
อ๋อเป็นสารส้ม
ไม่เคยเห็นอีกแล้วอ่ะ
มึงอยู่ดีกูก็หายมีกลิ่นเต่าไปเลย
สารส้มอ่ะมันก็คือจะทำให้มึงไม่มีกลิ่นอยู่แล้ว
มึงกูใช้สารส้มตัวอื่นเต่าเหม็นสัตว์
กูมีอะไรจะบอกอ่ะกูไม่ใช้โรลออนเลยอ่ะ
เกลียดมึงว่ะจบเถอะ
ไม่หรอกเพราะว่าบางทีอ่ะมันไม่ได้กลิ่นตัวเองเว้ย
กูว่ากูไม่มีกลิ่นนะ
กูจะไม่ มึงกูไม่รู้จะกูซื้อที่ไหนแล้วอันเนี้ย
โอเค
อันต่อมาของหอมหอมได้
แต่ถ้า
ของ
ไหม
มึงอยากหอม
หอม กูขอแนะนำ
อย่าแย่งกู
น่ารักปะล่ะ
มันคือน้ำหอม
ที่แสนน่ารักเขาเป็นแจนยัวเขาเป็นน้ำหอมที่คนไทยทำถูกสัตว์น่ารักสัตว์และทำได้ดี
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
มึงรู้ปะว่ารู้จักได้ไง
เฮ้ยน่ารักน่ารัก รู้จักได้ไง
อียิปต์เนี่ยแหละชอบตามซื้อ
แล้วกลิ่นนี้น่ารักกูว่าอีเนะชอบอีปายก็น่าจะชอบ
อุ้ยเฮียหอมมาก
กลิ่ นนี้เข้าถึงได้ทุกชนีกูว่า
คือมันเป็นกลิ่นหอมอ่อน
สดชื
ส่ดชื่น
น
สำหรับผู้หญิงที่รู้สึกเป็นเด็กคุณหนูแต่ไม่ได้คุณหนูจนทำอะไรไม่เป็นไม่เด็กขนาดนั้นแล้วอยากออกไป
ไม่เด็กขนาดนั้น
หอมหอมจัดเลย
แล้วรู้สึกสดชื่นในด้าน summer ให้ลองกลิ่นนี้เลย
กลิ่นอะไร Charming
Charming Belle
Charming Belle มึงจะให้เขารู้สึกเหมือนเป็นเบลตอนเด็กอะ
Belle Charming Belle
หอมหวานมีเสน่ห์กูว่า
เบล
มาก
อันเนี้ยถ้าได้ลองนะกูว่าใครก็ชอบ
อ่ะ
เหมือน feel อาบน้ำเสร็จแล้วทาโลชั่นแล้วได้กลิ่นสะอาดอันนั้นปะเขามีผสมอันนั้นกับความ
อ่ะ
fruity บางอย่างและพกพาง่ายเวลามึงไปทะเลเวลามึงไปอาบแดดอย่างเงี้ยเหมือนไอยิปเงี้ยมันก็จะพกใส่กระเป๋าเล็กๆแล้วก็ฉีดใส่ผมได้ด้วย
มันเบา อันนี้คืออันแรกที่กูซื้อมาจากแอปแอปหนึ่งสีคล้ายๆ
สีเสื้อกู
สีเสื้อปลาย
กี่ตัวอักษรเนาะ
แอปสองพยางค์นะคะตอนแรกกูซื้ออันนี้มา
กลิ่นอะไรอะ
อันนี้ชื่อว่า Blooming Garden กูไปอ่านรีวิวมาในแอปนั้นนั่นแหละคือคนอ่ะซื้ออันนี้เยอะแล้วก็บอกว่านี่หอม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 ซึ่งก็หอมจริงๆ
Blooming Garden
อ่ะจริง
อ่ะ
และราคามันถูกและตอนแรกที่กูซื้อมาเพราะอะไรรู้ปะแพ็กเกจ
อันนี้เท่าไหร่
เอ้ยแพ็กเกจน่ารักทั้งข้างในและข้างนอกด้วยนะ
คือเชื่อ
กูรู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยทำได้ดีตรงที่ว่าน้ำหอมดังๆที่เราเห็นในเคาน์เตอร์แบรนด์อะกูรู้สึกว่ามันมีความคล้าย
จริง
แต่ในราคาที่น่ารักมากๆ
น่ารักมาก
อ่าจริง
เขาก็เลยขายดีก็
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
ฝากด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้พวกเราเน้นน้ำหอมแบรนด์ไทยเหมือนกันอยากสนับสนุนให้คนที่รักกลิ่น
จริงๆเพราะว่า แบรนด์ไทยอ่ะทำออกมาได้ดีมากเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้แบรนด์ไทยดีๆมาเยอะนะ
ใช่
โอ้จริงแล้วทุกคนชอบที่มีแต่แบรนด์เมืองนอกเหรอคะโอ้ยแบรนด์ไทยเยอะดี
มาอยากให้สนับสนุนกันเองเดี๋ยวอีกคลิปนึงอ่ะจะทำพวกลิปที่เป็นแบบถูกลงด้วยนะเพราะว่าลิปพวกเราที่พวกเราใช้อะแพงแล้วมีน้องคอมเมนต์ว่าแบบมีแบบ
เออแบรนด์ไทยหมดเลย
budget หน่อยไหม
ดีดีดี
อันนี้ก็เลิศ
ซึ่งอันนั้นดี
ดีดีแปะไว้แปะไว้
อ่ะอีกอันนึงกูขอแนะนำสำหรับคนที่ออกแดดจัดมากเหมือนกู
มึงคือนักกอล์ฟค่ะมึงคือนักกอล์ฟ
สุดๆคือ กูไม่สามารถใช้แค่กันแดดแล้วอยู่ตัวได้กูใช้หลายอย่างมากการทาการฉีดการกินอันนึงที่กูชอบมากๆคืออันนี้เป็นของหมอกุ้งอันนี้ชื่อ iDay
อ๋อ
อันนี้กูเซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่มันยังไม่ได้กินวิตามินกันแดดอ่ะ
จริงๆ
เออ
มันโทรมจริง
มึงจริงๆประเด็นอะเวลามึงออกแดดทันทีอะมันจะมีจุดในจุดที่มึงคาดไม่ถึงเช่นข้างตาข้างบนเพราะมันเป็นจุดที่เหมือนนูนขึ้นมา
อ๋อว่ะไม่เคยคิด
แล้ว แสงจะกระทบเยอะกับหน้าแก้มคือกูเป็นคนไม่
เออ
protective ใดๆกับหน้ากูเลยบางคนก็จะใส่แผ่นแปะบางคนก็จะใส่ที่ปิดกูไม่ใส่เลยเว้ยเพราะกูรู้สึกอึดอัดกูก็เลยเหมือนพยายามหาหลายอย่างมากเพื่อกินแต่การกินเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามึงจะไม่ได้เหมือนการกินไฟเบอร์แล้ววันนี้ถ่ายแล้วมึงรู้สึกเห็นผลอันนี้คือการกินต่อเนื่องนะแล้วกูรู้สึกเลยว่ามันทำให้ตัวกูเนี่ยหน้าจากที่มันเป็นจุดเนี่ยจุดมันไม่เข้มขึ้น
อ่ะ
ถ้าช่วงไหนที่กูหยุดตีกอล์ฟไปว่าอาทิตย์2อาทิตย์ตอนช่วงกูเก็บไข่แม่ง จางลงเว้ย จริง ๆ อันเนี้ยมันจะมี 2 อันก็คือเป็นสีส้มใช่ไหม กับอีกอันหนึ่งคือกินตอนกลางคืนชื่อไอยอน
เออ
อันนี้คือไอเดย์กับไอยอน
โอ้เขาเป็นพี่น้องกันเห
อ๋อ
เขาเป็นพี่น้องกัน
รอ
อันนี้คือเดย์ไอเดย์ไอเดย์ปกติถ้ากูตากแดดจัดกูจะกิน
อ่ะเด๋
2 เม็ดและไอยอนตอนกลางคืน
เออ
1 เม็ดผิวอ่ะมันจะเหมือนกับลดการอักเสบไปถึงระดับเซลล์ ลดการโดนแสงแดดไปถึงระดับเซลล์
กูงงมากพวกอีวิตามินกันแดดเนี่ยมันมีสารอะไรเหรอมันถึงกันแดด
เป็น Orange Extract 3 ชนิด ซึ่งเขามีผลการวิจัยเลยเว้ย ก่อนกินแน่นอนกูหาข้อมูลอยู่แล้วว่า
ขอดูได้ปะ
พวกเนี้ยมันมีผลการวิจัยว่าช่วยในเรื่องให้ผิวป้องกันแสงแดดได้มากขึ้น
มึง เล่าได้เพราะว่าจริงๆคือพวกเรากว่าจะแดกอะไรเข้าไปอะยากมาก
ใช่
พูดตรงๆเลยก่อนหน้า
เอามาวันนี้กูยังไม่ได้กิน
เฮ้ยน่ารักอ่ะมันเป็นแคปซูลสีส้ม
นั้นน่ะ มึงก่อนหน้านั้นไอ้ปายอะกินแต่วิตามินกันแดดของญี่ปุ่นเท่านั้นนะแล้วซึ่งแพงมาก
อืม
หรอ
ใช่แล้วอยู่ดีๆปาย
กระปุกละ 3,000
จริงปะเนี่ย
ใช่จริงๆ
ที่กูกินปกติแล้วอะถ้ามึงแค่กินมันก็ไม่พอนะมึงต้องทาและมึงต้องฉีดด้วยอยู่ดี
เออ ก็ต้องทากันแดดด้วย
เพราะว่าการกินมันคือเซลล์ แต่การทามันคือปกป้อง
เออ จากภายนอกโอเค
ตอนนี้ ให้มันเคลือบอยู่ข้างบน
อ๋
อ่
หน้ากูถึง
อ
า
จะไม่เหี่ยวและไม่แย่ลง
ทุกเว อ่ะต่อ
ต่อมา
อุ๊ยอันนี้ก็ต้อง
ขอเป็น
อ่ะ
เนาะ
เรื่องของ beauty บ้าง
beauty
ตัวแรกที่อยากแนะนำนะคะ
ก็คือ Rare Beauty เหมือนกัน
Rare Beauty ค่
Rare
ก็ Beauty ก็
ะ
Beauty
ต้อง Rare Beauty สิ
อันนี้ดีมาก Rare Beauty
คือการออกแดดอ่ะมันก็ต้องอาศัยไฮไลท์ช่วย
คือการถ่ายรูปจะสวยงามต้องคือแสงตกกระทบมาที่บนใบหน้าของเรานะคะ
อ่ะเริ่มเลย
Item สร้างดัง
สีที่เราใช้คือ X Relate นะคะ
อยากให้สาวๆทุกคนอะลองสังเกตเส้นเลือดตัวเองดูนะว่ามึงอะมองไปแล้วเส้นเลือดเขียวหรือม่วงถ้าเกิดมึงเขียวอะแปลว่ามึงเป็นคนติดเหลืองเพราะฉะนั้นไฮไลท์ที่มึงเลือกอะติดทองติดแชมเปญมันจะขึ้นมากแต่ถ้าเกิดมึงโทน
โทนทอง มึงจะรอด
cool ก็คือเส้นเลือดม่วงอะมึงก็อาจจะไฮไลท์ glitter อะไรอะเป็นสีขาว
สีขาวสีเงิน
ก็ขึ้น
อันนี้ก็คือหน้าเราพุ่งไปจักรวาลแล้วนะคะ เห็นไหม
คือแบบ
อันนี้คือดีมาก แต่ข้อเสียของเขาอย่างเดียวเลยคือเขาแตกง่าย
แพง
แพงด้วยแล้วแตกง่ายแล้วเวลาแตกทีเราจะค่อนข้างเศร้า
แพงด้วย
กูจะไม่เอาไฮไลท์อันนี้ไปต่างจังหวัดเลย
กูเอา
กูเอา
เพราะกูทำให้มันแตกตลอดไม่เป็นไร เพราะว่าเพื่อนเอาไปเราใช้ของเพื่อน
อ่ะจริงอันนั้นถูก
อีเลว
ตัวสุดท้ายในการที่จะทำให้ใบหน้าของคุณอยู่ไม่เยิ้มตลอดวันสำหรับ Summer นี้ก็คือ
พาดาจริงๆมีหลายอันมากที่ดีนะ
คุณป้าชาลอตค่ะ
สวัสดี
คะ แต่ว่าป้าชาลอตเป็นอันที่เข้ารอบ เพราะอะไร เพราะพี่เนป้ายากูอ่ะมึงบอกก่อน
กูรู้สึกว่ากูไม่แพ้ป้าชาลอต
แต่อันเนี้ยมันทำให้หน้ามึง matte เหมือนอ่ยู่อ่ะ
อยู อ่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือการกระจาย อันเนี้ยมันจะกระจายเวลากูฉีดนะ กูจะใช้แบบ
ชาเห็นป้ะมึงเห็นฝุ่นมันน้อยๆปะ
มันจะกระจาย
กูไม่เคยใช้อันนี้เลยอ่ะขอลองได้ปะ
ลองดิ เห็นปะมึง
ใช่
ละอองเหมือนมีไอน้ำเวลามึงผ่านร้านอาหารที่เขามีไอน้ำอะ
โทษนะมันฉีดได้เยอะแค่ไหนหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
คือมันจะทำให้เครื่องสำอางอ่ะ มันเซ็ตอยู่บนใบหน้า และมันจะมี ลักษณะ matte นิดๆทำให้หน้ามึงอะไม่ได้กระทบเครื่องสำอางใดๆแล้วกูพิสูจน์แล้วว่าอันเนี้ยเป็นอันที่ออกไปแล้วก็หน้าไม่เยิ้มอันเนี้ยดี
ใช่ อยู่ และกูไม่แพ้แล้วกูรู้สึกว่ากลิ่นมันกำลังสดชื่นแบบเบาๆ
อีกอันนึงกูขอพูดให้นิดนึงที่มี texture ที่ดีคล้ายๆกันในราคาที่เบามากๆคือของน้องฉัตรแต่หายากหาซื้อยากนิดนึง
คือจริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่
แต่อันเนี้ยกูเห็นเป็น item ประจำช่าง แต่งหน้า
must have ใช่
ใช่อันเนี้ย
เพราะช่างแต่งหน้าใช้ทุกคนเลยกูงงก็
โอเค
เดี๋ยวรอบหน้าเราทำ favorite แบบเครื่องสำอางดีไหม request ให้เราหน่อยว่าอยากให้ทำถ้าอยากให้ทำ+1 +1 มานะคะแล้วเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะได้ทำ EP นั้นให้เพราะว่าเรามีเครื่องสำอางจริงๆคือเยอะมาก
กด +1แล้วมีกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเหรอแล้วก็ใส่หัวใจให้พวกเราแล้วก็
กริ๊ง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  แล้วต้องใส่ Super Thanks ด้วย
อย่าลืม Super Thanks ด้วยนะ
เราจะเอาเงินไปบริจาคเดี๋ยวเราจะไปทำบุญร่วมกันนะคะถ้าเกิดว่าใครใส่ใน
อืม
Super Thanks มาให้เรานะคะ
เย
บา
อันนี้เป็น
้
ย
favorite summer นี้เท่านั้นแล้วเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เราก็จะเอาหน้าของพวกเราและตัวของพวกเรานะคะทดลองเรื่อยไป
ไปก่อนไปเรื่อยๆ
ให้ทุกคนมึงอันนี้มึงไม่ชอบหรอน้องชามิงเบลอะ
กูชอบกูชอบกูชอบกูจะเดี๋ยวกูจะเอากูจะเอา
กูชามินเบล
กูจะไปลองมาก
แล้วกูก็คิดว่ากูน่าจะเริ่มเข้าวงการ
เออ ไม่มีใครชอบคิวกูเลยเหรอ
กูชอบอันนี้กินกันแดด
กินกันแดด กูจะกินกันแดด
กู
ต้อง
ด้วย
อยากได้ที่ทาเต่า
กินเดี๋ยวกูซื้อมาให้
วิเอามันแพงแน่ๆเลย say yes ไม่ดี
กูไม่อ่ะเพราะว่ากูไม่มีกลิ่นตัวไม่ว่าจะยังไงมันก็ไม่มีอ่ะ
มึงคิดไปเองว่ามึงไม่มี
มันไม่มีจริง
กูไม่มี
มันมีจริง
ๆมันไม่มี
จริงๆ
มันมี
จริงๆไม่มีจริงๆเนี่ยไม่มีจริง
อีปายอ่ะพยายามจะทำให้กูเสียเซลล์
ดม
ๆมึงอยากลอง
ไม่อยากลองไม่อยากลองไม่อยากลองยิบไม่กูไม่อยากลอง
ไม่เอา กูไม่ใช่โน้ตไม่ต้องมาทำอย่างนี้
กูขอดมของมึงกูขอดมของมึงคนเดียวพอแล้วดมทำไมดูจักรแลมัน
อันนี้อะไร อ้าวไม่รู้ กูนึกว่ามันฉีดน้ำหอมไอ้เหี้ย
จักรแลมัน
ไอ้เหี้ยอีคนเลว